สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราค่ะ
ชะนีเคย
ชะนีเคยอ้วน
เสียงแบบ
ชอบว่ะ
ครูก็คือขำอ่ะ
โอ้ โอเคตั้งตัว
บอก
วันนี้ต้องทำตัวสวยๆ
แบบ
วันนี้
ไม่ใช่จะมากะโหลกกะลาไม่ได้ไม่ได้มันไม่สมฐานะเพราะว่า
ไม่ต้อง
ยังไงอะ
ครูสวยมาก
มันเนี่ย สวยไหมอะ
เออ น่าจะไม่ต้องพยายามเลย
พยายามยากแล้วอะ
เออ
ฮัลโหล
อ่ะวันนี้เรา
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ถูก อ่ะคุณพูดหน่อย
บอกเพื่อนเร็วเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่แถวแถวเพลินจิต
ไม่ใช่ค่ะวันนี้เราอยู่สตูดิโอนะคะ
ค่ะ
Plié
Plié with Pink ค่ะ แต่ความจริงตั้งอยู่ที่ Rebel Strength and
Plié คืออะไร
Plié ความจริงมันคือ barre exercise แหละ แต่ว่า หลักๆเลยคือ Plié ความตั้งใจของปิงคือมันไม่ใช่แค่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก barre exercise คือกล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคือแบบจะเน้น่แบบมัดเล็กอะไรเงี้ยใช้
ใช
principle ของ Pilates ในการออกกำลังกาย แต่ว่าปิงเองเป็นคนที่ชอบ bodyweight training แล้วก็มีการใช้ weight ด้วย
อ๋อ
ก็เลยเอาทุกอย่างที่ตัวเองชอบ แล้วก็ผสมผสานแล้วแบบคิดว่ามัน work สำหรับทุกคน โดยการใช้หลักการเรื่อง mobility เรื่อง flexibility เรื่องแบบ cardio อะไรเงี้ยมาทำเป็นคลาสค่ะที่ปิงขึ้นมา
แกแล้วที่นี่ก็คือเป็นบาร์ที่ ไม่ต้องมีบาร์
ไม่ต้องมีบาร์เป็น
ไม่
barreless bar
เป็น barre exercise ที่แบบเป็นบาร์ล่องหนนะแก
เดี๋ยวรู้ว่าเป็นไง
เดี๋ยวรู้ว่าบาร์ล่องหนเป็นยังไงคือกรีดร้องอ่ะ
ลองดูค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำตามครูปิ๊งแล้วเกิดครูปิ๊งสั่งก็ทำทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็
ใช่
วี
ค่ะไม่ได้ก็เต้น เข่าแยกออกจากกันนะ tracking over your toes นะคะ 2 Keep your knees soften แล้วเดินไปหา plank เลย อ่ะ hold plank ไว้2นาที 5 เอาเท้ามาชิดกันให้ปิ๊งหน่อย โอเค วันนี้จะมาเล่นแขน นะคะ เราจะไม่ขยับขาหนึ่งเพลง อ่ะ elbow in เอาศอกชิดซี่โครงไว้เลยนะ up and down good up and down นี่คือตัว posture muscle ที่ปิ๊งบอก พยายามอย่ายกไหล่กดไหล่ลง good up and back lift lower soften เข่านิดนึง good up and down up and down up and down hold this one up มันจะเป็นการจับ ศอกขึ้น กดมือลง good take it up and up ใครเอาลงก็ castle good take it up and up
ขนาดเราว่ามันเบานะ
อ่ะอีกลงมา มันเบา มันเบาเพราะฉะนั้น
แต่เราก็เมื่อย
มันไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะเลย เป็นการยกศอกขึ้น กดมือลง ถ้าเกิด ห้ามือไหม Good up and down ครึ่งปี อ่ะเวลาอยู่ all four position จะไม่ให้ลงไปอย่างนี้เด็ดขาดเซ็กซี่อย่างนี้เราจะไม่ทำกันที่นี่นะคะ เราจะยกขึ้นมายกอกขึ้นมาจาก mat อ่ะขาไป ใช้การเกร็งที่ท้องนะ เพราะฉะนั้นสะโพกมันจะไม่หย่อนลง hip square นะ pull it in แล้ว reach it out หนึ่งเข้า เข้า แล้วออก เข้า แล้วออก ดึงท้องให้แน่นขึ้น มันจะรู้สึกก้นมากขึ้น tempo นิดนึงนะ ขึ้น ขึ้นแล้วลง up up and down ขึ้นสองจังหวะลงหนึ่ง นิดเดียวเอง think เป็นแบบคิดเป็นมีมหนึ่งเลยก็ได้อะเออ up up down last one เอาลงได้อีกข้างค่ะ โอเค เป็นการก้าว อันนี้ถือเก้าอี้ได้นะคะ จับเอวไว้ก่อน
จะไปก่อน
จับไว้ก่อน ขาข้างหน้าขาข้างหลัง มันจะแบบอยู่ห่างกันพอสมควรแต่เอาให้ตัวอยู่ตรงกลางมากที่สุดถูกปะไหล่อยู่เหนือสะโพกเวลาลงจะค่อยๆลงนะคะ
จะลุกได้ไหม
อ่ะ hold this one เข่าเปิดไปข้างนอกนะ ขึ้น แล้วลง ขึ้น แล้วลงเดี๋ยวมีทางง่ายค่ะขึ้น แล้วลง up and down lift and lower up กดก้นกบลง as you come down up down eight more ค้างไป อีก8แม่จะ really bad 7
มีแบบปลาล่อ
บา บากูบาคีจ้า
ปลาคิดว่ะ
5
balance
4 3 2 ลงไปแช่นะ hold this one pulse down pulse ลงไปพร้อมยัง We're gonna go ลงสองเข่าติดพื้นเราค่อยขึ้นมา four
โอ้โหแม่เอ้ย เปียไป แน่
down for two
โอ้
up for two
ย
บาคีคือ
down for two จับหัวไว้ and two down for two up อีกสี่รอบนะ ก็จะประมาณนี้ เก่งมาก
คือมันจะมีจังหวะแบบเร็ว คือเร็วเร็วเล็กๆ แล้วก็ช้าแล้วใหญ่แล้วแบบอีเนี่ย
อันไหน
house แล้วก็เอ๊ะ
อันนี้ภาษา plié เรียกว่า diamond plié นะ
มันเป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับ beginner หรือจะไม่ beginner ก็เถอะ
จะ advance ก็ได้เพราะว่า
จริง
แบบเหมือนปิงก็คือจะดีไซน์ได้เลยสมมติว่า
ความ
ไม่แต่ความจริงอะ
แข็งแรง
ถ้าทุกอย่างอย่างเมื่อกี้ คือมันไม่มีวันที่มันจะแบบไม่รู้สึกอะคือกล้ามเนื้อต้องคิดนิดนึงว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะมันเราไม่ได้เราใช้
ใช่
bodyweight ใช่ปะมันดันกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าไงก็ตามยังไงอยู่ก็รู้สึก
คือถ้าไม่รู้สึกอะแปลว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้นมากกว่าอย่างนั้นปะ
ใช่ ถูก
เออ
ใช่
อ่ะ
คือมันแล้วพอเรายิ่งทำไปไอ้ท่า simple simple อะพอมันทำได้ดีขึ้นแล้วเราโฟกัสถูกจุดอะมันกลายเป็นยากขึ้นเว้ย
จริงเมื่อกี้ก็คือสั่นลุก
อืมก็จริงนะ
แกฉันอยากให้เห็นมากว่า ตุดสั่นระริก
เออแค่อีท่าเนี้ยก็จริงๆก็
อีนี่
อ่ะทำ
ทำอยู่ทุก
เนี่ย
อีกทีหนึ่งแล้วซูมตูดพี่
วัน
พี่นาบอกว่า
มาซี่
อีก8 ทีค่ะ
คำว่าแปดหรือว่าการนับของครูบาเป็นอะไรที่นักเรียนเกลียดทุกคน
ใช่
ทุกคนจะแบบ
โอ้โหครูที่สอนบาร์นะคะไม่ใช่ครูบาอาจารย์
ครูบา
ใช่
ครูสอนบาคือ
อันนี้เห็นด้วย อาจจะเป็นลูกค้าตลอดเวลา
ที่ตั้งชื่อว่า Plié เพราะว่า Plié มันคือแบบเป็นท่าบัลเล่
บัลเล่ค่ะ
แล้วอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีด้วยความ
สาธิตสิ
อันนี้ค่ะ
ที่ ปิงแบบ
plié แปลว่าย่อค่ะ
ใช่ด้วยความที่แบบ ปิงเป็นเด็กบัลเล่มาก่อนตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะจะมีความเราชอบสไตล์ที่มันไม่ชอบท่าที่ทำแล้ว
โอ้ย ก็
ไม่ชอบท่าที่ทำแล้วไม่สวย
อ่ะเข้าใจ
อ่าคอนเซ็ปต์เขา
อะไรที่มันรู้สึกว่าแบบ คอนเซ็ปต์ปิงคือแบบทำแล้วมันต้องรู้สึกว่าคือชอบเต้น
อืม
ก็เลยคนที่ชอบเต้นคนที่ชอบจังหวะคนที่ชอบท่าสวยๆอะไรเงี้ยปิงว่าอันนั้นเป็นอย่างหนึ่งที่ปิงคิดตลอดเวลาโอเคทำไงให้เขารู้สึกว่าเขาแบบได้
อ่า
move ใน in a way ที่มันแบบภาษาอังกฤษคือ graceful
อ่า
มันจะทำให้ posture ดีขึ้น
ละมุนนีอ่ะ
ละมุนีถูกต้องภาษาไทยก็คือของเขาคือ graceful
คืออะไรอ่ะ
ละมุนไงแบบละมุน
บ้านเราก็ภาษาไทยก็คือละมุนี
ละมุนแบบเออละมุนนี อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นกับคุณครูปิงก่อนตอนนี้ก็คือจริงๆก็เปิด
เคละมุนี
private แหละแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็เป็นออนไลน์ไปก่อน
ใช่ ก็ออนไลน์เดี๋ยวเราจะขึ้น
ได้ค่ะ
เออ
การติดต่อ contact ใดๆให้นะคะ
ใช่
เชิญค่ะ
แล้วก็จะเขียนไว้ให้ใน
ก็
description ด้วยถ้าเราจะชี้เป้าให้ทุกที่เลยที่เราไป
เออก็คือเรียกว่าติดต่อที่คุณครูไปได้เลยแล้วก็เราไปเล่นกันออนไลน์ใช่เพราะเราไม่ติดต่อให้
ไม่ต้องติดต่อมาที่เรานะ
ผู้จัดการส่วนตัวไม่ใช่
เราก็
ไม่นะ
เราก็จะบอกว่าอ๋อไปที่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็คุยกับครูเอง
ถูกต้อง ก็เดี๋ยวเราจะจบกันเพียงเท่านี้กับชะนีเคยอ้วนแล้วก็
เราเหี่ยว
Plié with Pink นะคะวันนี้ barre exercise ของเรา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราอยากได้คอมเมนต์ feedback จากทุกคนอย่าลืมนะคะก่อนที่จะปิดคลิปไป subscribe กันนิดนึงกดกระดิ่งกิ้งกัง แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์
กระดิ่งอะไร
กดแชร์เออกระดิ่ง
ถ้า ใช่
กระดิ่ง
กระดิ่ง เรื่อง
Ring my bell
ไม่รู้เรื่องมั่วซั่ว
เหนื่อยแล้วอ่ะไม่มีสติอะไรทั้งนั้น
ถ้า ก็คือไม่มีทั้งหมดแล้วปิดแหละอ่ะต้องขอบคุณน้องปิงอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
อ่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ที่นี่ค่ะที่นี่เคยอ้วนไม่มาด้วยกันเลย